สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคลียร์จะมารีวิวให้เพื่อนๆชมค่ะ ซื้อหมูมาซื้อปลามา แล้วก็เอามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย หั่นเป็นชิ้น พอแกง แล้วก็จะเก็บในถุงแรปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็แช่ตู้เย็นแช่ฟรีซไว้ แล้วเวลาจะแกงเราก็เอาออกมาแกงทีละถุง นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นปลาดุกนา ซื้อมา1 โล โลกว่า 105 บาท ได้5 ตัว เคียก็เอามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ล้างด้วยน้ำเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ ล้างจนกว่าน้ำจะใส จนไม่มีน้ำเลือด น้ำสีเลือดจะไม่คาวเลยค่ะนี่แล้วก็ใส่ถุงแรปไว้ ใส่ถุงแรปไว้แล้วเดี๋ยวเราก็แช่ฟรีซไว้ เอาไว้แกง เวลาจะแกงเราก็เอาออกมาทีละถุง เคลียร์ทำเป็นชุดๆแล้ว คือไม่ต้องไปแบบว่าเอาออกมาทีเดียวหมด ทำเป็นชุดๆชุดละ2 ตัว ส่วนไอ้ชุดนี้มันมีหัว 5 หัวแล้วก็ตัวหนึ่ง ก็พอดีแกงอะต้มใบมะขามอ่อนนะพูดแล้วก็หิวเลย แล้วก็หมูบดซื้อมา100 100ก็ได้ ก็ใส่ถุงซิปล็อกได้เป็น2 ชุด เนี่ยค่ะ เนี่ย เอาไว้ต้มจืด ไว้ทำก๋วยเตี๋ยว ไว้ทำแหนม เอาไว้ทำไส้กรอก แล้วก็หมูติดมัน หมู3 ชั้น ก็ได้2 ชุด 140 บาท นี่ค่ะ ใส่ซิปล็อกไว้งี้ ทำเป็นชุดๆ แล้วเวลาเราจะแกงหรือว่าเราจะมาทำอะไรเราก็เอามาเป็นถุงๆเนี่ย ได้2 ถุง เนี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็เอาไปใส่ในช่องฟรีซ เวลาจะแกงเราก็ออกมาทีละชุด แล้วก็ทำให้ช่องฟรีซไม่เหม็น ไม่คาวด้วย ถุงซิปล็อกเนี่ยดีมากเลยดูสิคะเพื่อนๆ เนี่ย ถุงซิปล็อกได้มาฟรี เนี่ยค่ะ สุดยอดเลย ดีมากเลย เคลียร์ก็มารีวิวให้เพื่อนๆชมกันนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย